เหรียญสิบบาทกาญจนาปีสองห้าสามเก้าเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดปกติค่ะหัวขึ้นก้อยลงรับซื้อห้าร้อยบาท หกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นคือจำนวนผลิตเหรียญกาญจนาภิเษก ปีสองห้าสามเก้า บล็อกห่างขอบผลิตจากโรงกษาปไทย หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน บล็อก ชิดขอบผลิตที่ประเทศอิตาลี ของไทยผลิตห่างขอบของอิตาลีผลิต ชิดขอบหนึ่งร้อยยี่สิบเยอะมากนะคะไม่มีการรับซื้อค่ะจะมีสองบล็อกด้วยกันนะคะชิดขอบกับห่างขอบชิดขอบผลิตที่โรงกษาปอิตาลีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญค่ะห่างขอบผลิตที่โรงกษาปประเทศไทยค่ะจำนวนผลิตหกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญสองบล็อกรวมกันจำนวนผลิต หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ไม่มีราคารับซื้อ เหรียญสิบบาทตัวติดผลิตน้อยเหรียญที่รับซื้อนะคะสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งค่ะจำนวนผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญค่ะราคารับซื้อนะคะห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่หนึ่งดูเพียงพศเท่านั้นค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นค่ะ กาญจนาภิเษกจำนวนผลิตหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญค่ะผลิตเยอะมากนะคะเหรียญกาญจนาไม่มีราคารับซื้อค่ะถามกันมาเยอะว่ารับไหมราคาเท่าไหร่ตอบเลยนะคะว่าไม่รับซื้อค่ะจำนวนผลิตเยอะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนเหรียญพศที่รับซื้อค่ะพศสองห้าสี่สองค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนพศหนึ่งที่รับซื้อนะคะสองห้าสามสี่ค่ะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบเหรียญ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนรับซื้อตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตังค์ทอนพศสองห้าห้าสามค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบบาทสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญเท่านั้นค่ะ